สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงตับ แล้วก็ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตับอักเสบ สมุนไพรตัวนี้มีชื่อว่าลูกใต้ใบนะครับ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากเกี่ยวกับเรื่องของตับ รักษาตับอักเสบ ปัญหาของพวกตับแข็งนะครับ แล้วก็ในคนจีน ถ้ากินตอนเช้าทุกๆวันนะครับ จะช่วยบำรุงสายตา เนี่ยครับรสชาติของใบลักษณะใบของลูกใต้ใบจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างจะมีลูกข้างล่าง รสชาติเวลาต้มเนี่ยจะมีรสชาติที่ขม นะครับ แนะนำให้ถ้าเกิดเอาไปใช้เนี่ยให้เอาไปตากแห้งแล้วก็ต้มดื่มเช้าเย็นนะครับ สรรพคุณของลูกใต้ใบดูนะครับลูกใต้ใบ นี่เป็นลูกใต้ใบที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ก็เน้นย้ำนะครับ ท่านที่มีปัญหาเรื่องของตับเกี่ยวกับตับอักเสบ เอาลูกใต้ใบไปใช้ได้ประโยชน์มาก แล้วก็ได้ผลเห็นผลจริง ๆ นะครับ ลองดูนะครับ สวัสดีครับ